ผมทานอยู่กับตัว ผมเป็นหนักนะฮะ ผมเดินไม่ได้เลยอ่ะกินเริ่มแรกขาเนี่ยมันจะเริ่มจะเบาขึ้นนะ ที่ผมกินแล้วมันได้ผลจริง อันนี้ผมยอมรับ
ดูแลโรคเบาหวานด้วยเบต้าเฮิร์บซื้อ 1 แถม 2 สนใจติดต่อผู้เชี่ยวชาญทั่วประเทศ
คุณรู้ไหมว่ามะระขี้นกลดน้ำตาลในเลือดและไขมันได้ แต่ก็ต้องกินในปริมาณมากๆ วันละ 100 ลูก คุณกินไหวไหม ถ้ากินไม่ไหวเรามีตัวช่วยเด็ด เบต้าเฮิร์บ 1 แคปซูล เท่ากับมะระขี้นก 100 ลูก ทานง่ายไม่มีกลิ่น ช่วยลดการสะสมของน้ำตาลและไขมันในโลหิต ช่วยยับยั้งการสร้างน้ำตาลและไขมันโลหิตใหม่ ช่วยชะลอความเสี่ยงของปัญหาตับและหลอดเลือดหัวใจ ช่วยปรับสมดุลการทำงานของร่างกาย ที่สำคัญมีสารสกัดจากรังผึ้งที่ช่วยทำให้แผลแห้งและหายไวขึ้น ที่สำคัญราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับคุณภาพที่คุณได้รับ ไม่ต้องทานยาไปตลอดชีวิต สุขภาพที่ดี คุณเลือกได้ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทั่วประเทศ พิเศษตอนนี้กับโปรโมชั่น ซื้อ 1 แถม 2